สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ยิมนะคะ วันนี้จะมาออกกำลังกายกัน แล้วก็พาทุกคนไปยิมด้วยนะคะ หลังจากห่างหายไม่ได้ลงคลิปกันมานานมากเลยเนอะวันนี้ไปยิมกันค่ะ ช่วงนี้ก็คือมายิมแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นหนักที่มันเป็น cardio นะคะเพราะว่านี้เป็นไทรอยด์ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องไทรอยด์ให้ฟังในคลิปหน้านะคะ วันนี้มาเป็นเพื่อนออกกำลังกายกันก่อนนะ นี่นะคะเล่นเวทที่นี่นะคะ โดยที่ไม่ได้ใส่ถุงมือมานานพอสมควรเลยนะ มันทำให้เจ็บมือค่ะ เวลาที่เราต้องใช้เครื่องสารพัดเครื่องในการดึงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแต่ละเครื่องมีอะไรบ้าง เห็นไหมคะว่ามีอะไรให้เราจับเยอะมากๆ โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ ยิ่งเราเพิ่มน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นเนี่ยจะยิ่งเจ็บเพราะว่าตัวจับเขาเป็นตารางตารางแบบนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวถุงมือค่ะ ช่วยทำให้เราไม่ต้องจับสัมผัสโดยตรงกับคนที่สัมผัสเห็นไหมคะ ดำปื๊ดปื๋อเลยนะคะ ซึ่งมือด้านจริงๆนะ ให้ดูเลย นี่นะคะ ตอนนี้นี่ก็ซื้อถุงมือมาใหม่นะคะ จากใน Shopee นะคะ หาง่ายมากๆ แล้วก็ถุงมือที่ได้มีประสิทธิภาพดีจริงๆ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ สำหรับถุงมือนี้นะคะ นี่ก็สั่งง่ายๆจากใน Shopee มาเลย เก็บเงินปลายทางนะคะ ง่ายมากๆเลย ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ของมาถึงไวส่งกับ Shopee Express ด้วยนะคะ ซึ่งนี่ซื้อมาสองสีนะ สีชมพูนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีดำค่ะ ถุงมือนิ่มมากๆค่ะ แล้วตรงที่เป็นซิลิโคนก็ทำมันหนาดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะว่ามันกระชับมือพอดิบพอดี จริงๆแล้วเขามีหลายไซส์นะคะ เราก็เลือกไซส์ให้เหมาะกับมือของตัวเองค่ะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการใส่ถุงมือนะคะ ทำให้เราจับอุปกรณ์ได้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็มือไม่เจ็บด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ขอโชว์ออกกำลังกายเล็กน้อยนะคะ